สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนนะฮะ อยู่กับผม kimojung นะครับ กับการอัปเดต patch ประจำวันพฤหัสที่ 13 ตุลาคมนะฮะ ก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆมาโคตรเยอะฮะ รอบนี้ฮะ เรียกว่าจุใจกันเลยทีเดียว น่าจะเป็นรีวิว patch ที่น่าจะนานที่สุดแล้วตั้งแต่รีวิวมานะครับ อ๋อใช้คำว่ารีวิวได้ไหม ใช้คำว่า preview แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวดราม่ากันอีกนะครับ ก็อย่างแรกก็คือฉลองครบรอบ1ปีฮะ ชุด costume ผู้พิทักษ์สวรรค์นะฮะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะฮะ จำกัดระยะเวลาทั้งหมด 2 อาทิตย์นะครับ ลดแพ็คถ้าซื้อครบ 7 ตัวเนี่ย ลดไปเลย 30% นะฮะ กูเพิ่งกดสไปซ์มานะ โคตรเซ็งนะฮะ แต่รู้แล้วแหละว่ามันจะเข้านะฮะ ก็ Limited Time Sale นะฮะ ก็คือขายแค่ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ไม่ได้น่าจะขายตลอดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเช็คอีกทีนะฮะ แต่ว่าลดราคาแค่ 2 อาทิตย์นะครับ 30% นะฮะ Event Period ก็แน่นอนครับวันที่ 13 ถึง 27 นะฮะสำหรับ stat ของชุดก็จะเป็น HP 100 นะครับ Attack Magic 20 นะฮะ Def 10 นะครับ แล้วก็ speed ไม่บวกนะครับ ถ้าซื้อเป็นเดี่ยวก็ 300 Ruby 25 ตัวป้านะ ไปดูหน้าตากันหน่อยฮะ แน่นอนครับ มันต้องไปให้เห็น สภาพกันหน่อยนะฮะ ก็จำกัด 2 สัปดาห์นะฮะ ลด 30% นี้ครับ ชุดแรกครับ โอ้โห ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องเดาฮะ นะฮะ เหมือน stat มันจะเพิ่มกว่าที่ประกาศไว้นะครับ ก็คือตามปกติเนี่ย ถ้าเป็นคอร์สอื่นเนี่ยจะเป็น 100 หรือเปล่า ดูให้ปกติคอร์สอื่นจะเป็น 100 แล้วครับ แล้วก็บวก 20 กับ 10 นะ ตัวนี้คือเด็ดตรงที่ว่า stat เนี่ยแหละฮะ stat บวก HP 200 นะครับ Attack บวก 40 แล้วก็ Def บวก 20 นะ โอ้ย ก็เรียกว่าโหดกว่าชุดธรรมดานั่นเองนะครับ นี่คือชุดของรูดี้นะฮะ ชุดต่อมาจ้ะ หมุนดาบอย่างนี้นะฮะ สายไหมอย่างนี้ หมุนสายไหมนะฮะ ก็เป็นราเชลแน่นอนจ้ะ เด้งเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพิ่มเติมคือรัดกุมนะจ๊ะ แต่ขาเว้าสูงอยู่นะ ต่อมา โอ้โห จะควงกระบองไฟไปไหนนะฮะ ก็จัดไปครับ ไอรีนจ้ะ ก็ยังทรงใหญ่เหมือนเดิม แต่ดูจะหย่อนคล้อยลงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากอายุการใช้งานไม่แน่ใจนะฮะ ก็ด้านหลังก็โอเคฮะ มีปีกครับผม แล้วก็ทวนก็มีปีกด้วยนะ ทวนหรือหอกนะ ผมเรียกผิดเรียกถูกครับ โอ้ชุดนี้สวยนะ เดลโลนะฮะ เดลโลดูเป็นคนดีครับ ชุดนี้ครับ ดูเป็นคนดีแล้วนะฮะ ก็เป็นผมขาวนะครับ ทำไมปีกมันมีข้างเดียววะ นะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เขาดีไซน์มาปีกข้างเดียว อย่างนี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ นะฮะ ก็มีรูบี้ตรงทางด้าน หอกทวนนะฮะ ต่อมาครับเจฟครับ เจฟมังกรดำผสมทองนะครับ มังกรดำทองนะครับ ก็สไตล์เจฟเจฟฮะ เจฟเจฟนะฮะ เฉยๆตามความรู้สึกสไปซ์ครับ โหแน่นอนนะสไปซ์ต้องมีเขาครับเพราะว่าเมียมีชู้ไม่ใช่นะฮะสไปซ์ดูจะมีแบบเป็นทรงหมวกหัวควายนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเรียกอะไรนะแต่ถ้าเอาภาษาชาวบ้านก็ประมาณนี้นะฮะแต่ผ้าคลุมสวยดีนะ ปีกสองข้างนะครับไม่เหมือนเดลโลนนะไม่สมประกอบนะครับขวานใหญ่เบิ่มนะฮะแล้วก็ท่อนขาค่อนข้างจะโตนะฮะสงสัยจะฝึกหนักไปหน่อยนะครับเนี่ยฮะขามันดูแบบ เนี่ยตัวอื่นเนี่ยดูเจฟขาเพียวนะฮะ ดูสไป คาโตะลิปตาไม่ใช่นะฮะนั่นคาโตะนะฮะ ต่อไปครับคิสครับ คิสตาแดงครับไม่ค่อยสบายไปแอบดูชาวบ้านอาบน้ำนะครับ ก็ ปีกสยายดูปีกจะกระพือบ่อยกว่าคนอื่นหรือเปล่า เนี่ยดูชุดคนอื่น ปีกคนอื่นกระพือช้าๆปีกคิดนี่แบบว่าเตรียมบินแล้วอะ กะบินแน่นอนนะครับ ก็ท่อนขาก็ใช้ได้นะครับดูมีทรงนะฮะ ชุดคิดก็เป็นอีกชุดที่สวยนะฮะแล้วก็ใส่มงกุฎนางงามนะไปประกวดมิสทิฟฟานี่มานะจ๊ะไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวติ่งคิดจะด่าผมนะครับก็ราคาเต็มเป็น 2,100 นะฮะแล้วก็175 ปาร์ตโอ้โหเรียกว่าจุกตรงปาร์ตนี้เปล่าวะ นะฮะแล้วก็รูบี้เนี่ยก็ถ้าเป็นลดราคาแล้วก็เหลือ 1,470 กับ 119 นะก็มีเวลาเก็บตังค์2อาทิตย์นะครับสิ้นสุดอีกอาทิตย์หนึ่งนะ ก็เรียกว่าทำกิจกรรมอื่นกันก่อนก็ได้นะครับเราจะไปกันแบบ ช้าๆนะครับเพราะว่ามันหลายคอนเทนต์เหลือเกินผมก็นั่งติ๊ก ตามกระดาษนะฮะต้องโพยไว้ก่อนนะฮะ อย่างต่อมาครับ Guild War ครับ Guild War ไปแบบ simple simple โอ้ได้เจอแล้วครับกิลดราม่าครับ โอ้ก็ไม่รู้ว่ากิลดราม่านี่เป็นอีกเทพหนึ่งเลยนะเทพอีกองค์แต่ว่าซีซั่นที่แล้วผลงานไม่ค่อยดีนะฮะ เหมือนจะหลุดไปเลยอะนะฮะ เนี่ยหลุดไปที่39นะครับแต่ว่าก็ยังน่าจะน่ากลัวอยู่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็รอดูแล้วกันนะครับมาดู list ban กันครับ ก็กระทบพอสมควรเลยนะ ทีมลิงลินเนี่ย เจ๊งยับครับโดน3ตัว ทีมลิงลินจะหายครับแทโอสไปจะมาครับ นะฮะตามนี้นะฮะก็ลิงแบนไปตุ้มแบนลินแบนลูดี้แบน เค ผมจะแบนเยอะไปไหนนะครับ นั่นก็คือ ban list ของกีวอลนะครับเมื่อกี้เข้าแวบๆนะฮะก็ว่ากันเลยละกันก็คือสงครามบอสกิเวอร์นะฮะซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะ preview แยกอีกอันนึงนะฮะ ก็คร่าวๆแล้วกันนะว่าบอสน่าจะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ3หรือ4ตัวนะอันนี้ผมไม่ confirm นะครับแล้วก็ตีแต้มแข่งกันนะน่าจะมี2ระดับก็คือระดับปกติกับระดับง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็มีรายการรางวัลนะฮะก็จะเป็นเนี่ยจะแจกเป็นตราบอสนะครับ 1,500 ชิ้น 1,000 ชิ้น 800 ชิ้นตามลำดับนะฮะถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของเซิร์ฟนะฮะก็400 ชิ้น 350 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของรางวัลที่ให้แลกเนี่ย มีรางวัลคะแนนครับเนี่ยครับข้อกำหนดเงื่อนไขครับได้ 10,000 คะแนนต่อ2 point นะครับคะแนนต่ำกว่านี้ก็ได้2 point แล้วก็ทุกหมื่นคะแนนที่เพิ่มขึ้นไปก็ได้อีก2 point เพิ่มนะประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ การเรียก การเขาเรียกว่าอะไรวะการคิดคะแนนนะฮะรวมถึงเงื่อนไขต่างๆนะฮะ อันนี้ระดับปกติกับระดับง่ายเนี่ยคุณต้องเลือกนะว่าคุณจะเอาอะไรนะครับระดับง่ายไม่ต้องไปแข่งอันดับนะครับแต่ได้น้อยนะครับคุณควรจะตีระดับปกตินะครับซึ่งมันก็ถามว่าตาบอสเอาไปทำอะไรได้นะครับ ไปดูกันครับ
어머 나, 아이템 좀 바꾸셔야겠다.
ตาบอสก็คือเนี่ยครับเอามาแลกได้เลยนะตาหัววัวคันไถนะครับ ก็สูงสุดก็จะเป็นพวกอัญมณีแห่งชีวิตอัญมณีมุ่งมั่นความแค้นซึ่ง option เนี่ย ยังไม่ confirm นะเพราะยังไม่มีใครแลกมานะครับไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนของเกาหลีหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับรวมถึงอัญมณีบอสใบเลือกอัญมณีนะฮะอัญมณีบอสต่างๆเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของเพชรพลอยนั่นเองนะครับพอเข้ามาหน้านี้เนี่ยเราก็ไปต่อกันอีกหน่อยแล้วกันนะเรื่องของร้านค้าตัวปาร์ตลดราคานะครับ ก็ที่เห็นก็จะมีพีหน้านะที่ลดนะ อื่นๆก็ราคาตามนี้นะแล้วก็รวมถึงน่าจะ reset ด้วยนะครับใครที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ก็ reset อีกรอบมาซื้อได้อีกรอบนะครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็เรื่องของการลดค่ารีอุปกรณ์ซึ่งผมไม่สามารถจะสาธิตได้ในตอนนี้นะเพราะผมไม่มีอุปกรณ์ที่ให้เลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อน180 Y 27แม่งเลยดีไหมเนี่ยนะอย่าเลยเสียดายนะครับ ก็รู้สึกจะลดค่ารีด้วยนะรวมถึงการผสมต่างๆนะฮะที่ผสมอีกครั้งปกติ50 part น่าจะลดเหลือ40 part นะครับอันนี้ยังไม่ confirm นะครับ ว่าถึงเรื่องของเทพเจ้าแห่งการต่อสู้เราก็ต้องไปต่อกันที่ arena ครับ arena เปลี่ยนเวลาครับเหลือ2วัน22นาทีจากปกติจบวันจันทร์ อาทิตย์นี้น่าจะตลอดไปเลยนะครับ reset ครับ reset กลับมาที่ จบวันเสาร์นะฮะจบช่วงวันเสาร์น่าจะ 11 โมงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอ๋อคำนวณเลยฮะ22นาทีตอนนี้ 10โมง37ใช่ครับ 11 โมงเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันเสาร์นะฮะใครที่แต้มยังไม่ถึง 4,900 หรือใครจะลุ้น top 50 ไปลุยเลยครับ นะฮะคุณมีเวลาอีกแค่2วันนิดๆนะครับตามนี้นะฮะก็เปลี่ยนเพราะว่าถามว่าเปลี่ยนทำไมนะฮะมันก็มีข้อเกี่ยวเนื่องคือ อาร์เรสครับซึ่งยังไม่ได้เปิดรายละเอียดมากมายแต่ว่าคร่าวๆคือ32อันดับ Arena 32อันดับแรกนะครับก็จะไปดวลกันนะฮะคล้ายๆเซนาครับของเกาหลีนะฮะ ก็จะมีเขาเรียกว่าเอายอดฝีมือมาดวลกันนั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลนะรวมถึงคนที่ติด 1-3 นะฮะอันนี้ถ้าอ่านคร่าวๆมาคือคุณจะได้รับ เรียกว่าได้รับของรางวัลพิเศษทั้งกิลนะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับแล้วก็ของรางวัลพิเศษส่วนตัวด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งที่น่าสนใจคือกล่องเมครับ กล่องเมเข้ามาแล้วสุดๆนะฮะใครสนใจเติมกับผมได้นะครับ400 บาทนะครับโคตรคุ้มจนจบกล่องเนี่ยคุณจะได้ประมาณรู้สึกจะ 1,650 รูบี้นะแล้วก็โทปาสเนี่ย80 20 20 120โทปาสนะครับ ก็คือคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องเมนะอาทิตย์นี้ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอะไรนะ ไม่มี ร้านอลิสนะครับ ร้านอลิสไม่มีนะครับ จะเป็นทางด้านของกิจกรรม ruby คูณ2นั่นเองนะครับ คูณ 1.5 นะครับโบนัสพิเศษจากคือ ruby นะครับ ก็คือตามนี้เลย สมมุติคุณเติม 190 นะฮะก็จะได้รับโบนัส 90 แล้วก็โบนัสโทปาสอีกนะ ตามแพ็กเกจของ ruby นะ ซึ่งมันจะไม่รวมแพ็กเกจการซื้อครั้งแรก เช่นไอแพ็กเกจที่บอกว่า 3,000 กว่าบาท แล้วคุณได้ 2,200 ruby นะฮะไม่มันจะไม่คูณนะ คุณจะได้แค่ตายตัวแค่ 2,200 ruby แต่ถ้าคุณซื้อครั้งที่ 2 คือคุณได้ 1,100 ใช่ไหมคุณก็จะได้รับโบนัสอีก 550 เป็น 1,650 นะฮะสำหรับคนที่ซื้อไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นคูณ2นะฮะก็คือ 2 โปรโมชั่นไม่สามารถจะร่วมกันได้ แต่ถ้าคุณซื้อแพ็กเกจ ruby อะไรเงี้ยที่มันมี 1,100 ruby คุณก็จะได้แถมไปเลย 550 เช่นอันนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้นะครับ
어머머, 아이템 좀 바꾸셔야겠다.
หาก่อนนะฮะแพ็กเกจ ruby เนี่ยคุณได้ของตามนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ได้ 1,100 ruby 100โทปาสคุณก็จะได้เพิ่มอีก 500 ruby 500 กว่า ruby น่ะ ที่มันประกาศไว้นะครับ ตามเมื่อกี้เลยนะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ คุณก็ได้เพิ่มไปอีก 550 ruby กับ 50 โทปาสนะฮะรวมเป็น 1,650 ruby 150 โทปาสแล้วก็ได้รับของทั้งหมดตามแพ็กเกจนะฮะ ดังนั้นแนะนำซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับคุ้มสุดนะฮะ ไม่มีร้านอลิสนะครับ รอบนี้นะฮะ แล้วก็กล่องเมย์ก็ว่ากันไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ รอบนี้ไม่ได้แถมอะไรนะ รู้สึก นะครับ ไม่มีแถมนะฮะ เธอบอกว่าเธอให้เยอะแล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรม Seven Knights ฉลองครบรอบ 1 ปีนะครับ ก็มีกิจกรรมเช็คชื่อโคตรๆนะฮะ อันแรกคือกล่อง 7 วันนะฮะ ที่รับได้ 7 ครั้งนะฮะ น่าจะคุ้นๆกัน อันแรกวันแรกก็เป็น 4 ดาว ใบเลือกธาตุนะครับ 3 ดาวใบเลือกธาตุไล่มาตามนี้เลยนะ 3 ดาว 4 ดาวสรุปแม่งให้แต่ธาตุนะครับ period ก็ถึงวันที่ 31 นะครับ รับให้ครบ 7 วันภายในวันที่ 31 นะ ก็คือกล่องนี้นั่นเองนะครับ วันแรกผมเลือกมาแล้วถ้ามืด วันต่อไปก็คือจะเป็น ให้เลือกเหมือนกันนะครับ เป็น 3 ดาวนะครับ ก็อย่าพลาดของฟรีนะฮะ เตือนแล้วนะ เดี๋ยวหาว่า kimojung ไม่เตือนนะครับ บอสเวอร์นะครับ เมื่อมีเขาเรียกว่ามีกิจกรรมเพิ่มเติมด้วยนะส่งเข้าสงครามบอส 2 ครั้งขึ้นไปรับใบเรียกอัญมณี 4-6 ดาว 2 ใบนะครับ รวมถึงกิจกรรมการโพสต์เคล็ดลับลงใน community น่าจะมีแจกอะไรเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวดูให้นะครับ ก็คือจะให้ 200 ruby สำหรับ 5 คนนะฮะ จาก Facebook นะครับ น่าจะทุกเขตนะ ได้เลยไปเลยนะครับ 200 ruby นะครับ โดยต้องใช้อาชูล่าลงไปในทีมด้วยนะ ซึ่งบอสเวอร์เนี่ยเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมทำคลิปเต็มให้ดูนะ รวมถึงใครจะลองด้วยกันก็ลองมาดูใน stream สดนะ อาจจะมีนะครับ วันนี้นะฮะพฤหัส6 โมงเย็นนะครับ เจอกันนะฮะ รับของที่แตกต่างออกไป อันนี้เป็นอีกระบบที่น่าสนใจมาก นั่นคือระบบ craft นะฮะ เดี๋ยวผมไปดูให้นะฮะ ระบบ craft ดูตรงนี้ดีกว่านะ น่าจะง่ายนะ มันจะอยู่ตรง content แล้วก็รวมนะครับ ดูง่ายๆครับอย่างสมมุติคุณจะ craft อาชูล่านะครับ คือได้ชัวร์ๆนะ ผมติดเรียกอาชูล่านะอาชูล่านะ ไม่เรียกอาชูล่าแล้วกันนะ ใช้สวิน 6 ดาวทั่วไป เลเวล 1 ขึ้นไปนะครับ ก็คือจะเลเวล 30 ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะฮะ บวก 0 ขึ้นไปนะฮะ อันนี้คือเข้ากำหนดขั้นต่ำนะครับ ก็คือใช้ 6 ดาวที่คุณไม่ใช้ 2 ตัวนะฮะ เอามารวมกันนะฮะ ก็จะได้อาชูล่า 1 ตัวนะครับ แล้วก็พวกธาตุเนี่ย เอาธาตุ 5 ดาวที่คุณคิดว่าคุณไม่ใช้ 3 ใบนะฮะ มารวมกันก็จะเป็นธาตุที่คุณเลือก 1 ใบนะ หรือจะรวมเป็น 4 ดาวก็ได้เนี่ยนะฮะ เอา 4 ดาว 3 อันมารวมเป็น 1 อันได้นะครับ ก็เป็นการ burn ธาตุอย่างดี แล้วอันนี้ที่เด็ดครับ เมื่อคุณมีของเกินอย่างผมมนุษย์วานอนนะฮะ ก็คือคุณเอา 4 จักรพรรดิ6 ดาวนะ คือคุณต้องทำคุณได้มา 4 ดาว คุณต้องไปทำให้เป็น 6 ดาวก่อน 2 ตัวนะครับ เช่น คุณลิงเกินกับเอสเกิน เอาลิงผสม เอาลิงกับเอสลิงลิงเอสเอสหรือจะเอาลินลินมายัดก็ได้นะครับ คุณจะได้ใบเรียกใหม่นะ แต่คุณก็ต้องไปเสี่ยงนะ เช่นคุณเอาลิง 2 ตัวแรกคุณอาจจะได้ลิงเหมือนเดิมก็ได้นะครับ อันนี้ 1 เดือนจำกัด 1 ครั้งนะฮะให้ดูที่มุมขวานะครับ รวมถึง Seven Knights เช่นกันนะครับ ใครเตินใครเกินไปลุ้นกันนะฮะ ใช้ 2 แลก 1 นะครับ แล้วใช้น่าจะใช้ทองอีกนิดหน่อยนะครับ อัศวินทั่วไป 6 ดาวเลเวล 1 นะครับ อันนี้คือ 6 ดาวเอามาแลก 6 ดาวได้เลยนะฮะ ใช้ทองเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับจำกัดเดือนหนึ่งแลกได้ 4 ครั้ง เช่น คุณมีตัวซ้ำๆเนี่ย คุณเอามาสุ่มตัวใหม่ได้ แต่ถ้ามันซ้ำอีกคุณก็เอามาสุ่มใหม่ได้อีก สุ่มใหม่ได้อีก 4 ครั้งต่อเดือนนะครับ อันนี้เด็ดสุดเครื่องประดับนะฮะ5 ดาวใบเรียกนะครับ เมื่อคุณ ใช้ เครื่องประดับ 4 ดาว 6 อันนะครับ เอามาสุ่มเรียกเป็นใบ เอามาสุ่มเป็นเครื่องประดับ 5 ดาวใบเรียก 1 ใบนะครับ เอามาสุ่มใหม่นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นการคล้ายๆแล้วการเลื่อนขั้นทางอ้อมนั่นแหละครับ แต่ใช้ 6 แลก 1 นะฮะ เช่นเดียวกับกรณีของ 6 ดาวก็ใช้ 5 ดาว 6 อันนะครับ ก็จัดว่าเด็ดนะ ระบบนี้เนี่ยผมว่า แม่งสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดนะฮะ รวมถึงอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเด็ดไม่แพ้กันเลยนะฮะ คือการเช็คชื่อนั่นเองนะครับ รางวัลกิจกรรมเช็คชื่อนะครับ ก็ period 3 อาทิตย์นะครับ วันแรกได้ใบเลือก Seven Knights 5 ดาวเลยนะ โหโคตรเด็ดนะฮะ ยังไม่รู้เลือกอะไรเลย อาจจะเลือกคิดนะ มันเต็มเต็มหมดแล้วนะฮะ รางวัลก็ตามนี้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปเด็ดอีกทีวันที่ 21 นะครับ ใบเลือก 4 จักรพรรดินั่นเองนะครับ ก็มีรู้สึกจะมีแทโอด้วยนะ น่าจะมีแทโอกับลินนะครับ แทโอมีลินมีคาม่า น่าจะยังนะฮะ เพราะคาม่าเพิ่งเข้านะฮะพอพูดถึงคาม่าเราก็ไปดู rate drop อัศวินกันซะหน่อยนะ ก็จะเป็นคาม่านะฮะ มาดูเดี่ยวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยไป preview ตัวละคร preview เลยแล้วกัน นะครับเป็นคนขี้ลังเลนะฮะ คาม่านะก็จะอยู่ในหมวดอัศวินพิเศษอดีต4จักรพรรดินั่นเองนะครับเป็น4จักรพรรดิตัวที่2อดีตนะฮะที่ออกมาต่อจากแทโอนะครับ ก็ preview ไปเลยนะฮะก็สำหรับคาม่าเนี่ยก็เป็นสายสมดุลนี่ครับ speed 26นะฮะกลางๆนะฮะ ก็ skill แรกครับสร้างความเสียหายทางเวทใช้เวทโจมตีนะฮะแล้วก็ใช้ลูกแก้วนั่นเองนะครับ สร้างความเสียหายของเวท 60% 2 ครั้งเท่ากับ 120% แล้วเป็นการโจมตีแบบ critical คล้ายๆลินนะครับแล้วทะลุ buff นะครับ5เป้าเหมือนกันนะฮะ skill ที่2ครับสร้างความเสียหายทางเวท 80% 4 ตัว 4 เป้านะฮะ2ครั้งก็เท่ากับ 160% แล้วก็ขจัด buff ทั้งหมดออกจากเป้าหมายนะ3 turn น่าจะเป็นเร่ง turn เหมือนกรณีของทางด้าน ลิโป้นะครับก็จัดว่าดีนะต้องทำแหละมีก็ทำมานะฮะ แล้วก็ skill ติดตัวนะครับตนเองติดบล็อกการโจมตีของศัตรูจะคล้ายๆของรูดี้กับสไปนะแล้วก็ก่อนที่มันจะบล็อกเนี่ยก็คือได้รับ buff ต้านความเสียหาย4ครั้งของเดลโลนนะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายของสปินทั้งทีม 50% ก็เหมือนของเดลโลนอีกนะครับเหมือนเอาเดลโลนมาผสมกับรูดี้หรือสไปนั่นเองนะครับแต่ไม่ได้กันสถานะนะครับก็ส่วนตัวความน่าใช้ก็น่าใช้ครับเพราะว่า speed 26 จัดว่าใช้ได้พอสมควรใน arena นะแล้วก็เป็นสายเวทนะครับสามารถไป combo กับลินได้ด้วยนะก็เรียกว่าแต่ว่าลินเนี่ยมันรู้สึกจะทับนะ ผมอ่าน stat ลินนิดนึงนะ
제 앞에서 고르셔야 합니다.
อันนี้ลินคือเพิ่มโจมตีเวทนะครับไม่ทับคาม่านะครับ confirm นะฮะ confirm เพราะว่าอันนี้ของคาม่าก็คือจะเป็น buff ของเดลโลนนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคาม่านะโอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวเช็คก่อน ลืมอะไรไปหรือเปล่านะฮะโคตรเยอะจริงๆนะครับก็น่าจะใกล้เคียงจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขอเช็คอีกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวแพทตกหล่นนะครับมาก็ทำกันสดๆเลยนะครับ โดดงานมาทำนะฮะ แล้วก็สมาชิกกิลรวมตัวกันเลยนะฮะเมื่อเข้าร่วมกิลนะครับ buff ใบเลือกธาตุ3ดาวนะฮะอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรม support ผู้เล่นใหม่นะครับสมาชิกกิลครบ25คนรับใบเรียกธาตุ3ดาวนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้ามีกิลอยู่แล้ว นะครับ จะได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็มีรางวัลเป็น20 ruby สำหรับทุกคนด้วยเพื่ออะไรวะ20 ruby นะฮะก็กิจกรรมคร่าวๆนะอันนี้ขอข้ามๆไปนะกันนะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมที่ไม่น่าตื่นเต้นมาก อาเลสครับเร็วๆนี้นะรอดูเลยนะแล้วก็พวกรีโทปานะครับก็ลด 20% นะฮะรวมถึงผสมอัศวินเลื่อนค่าอุปกรณ์อีกรอบนะครับก็ได้หมดแต่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะโทปามันน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้นะครับ รวมถึงการส่งภาพฉลองนะฮะ10 ล้านดาวน์โหลดนะครับผลงานอันดับนี้2จะให้เป็นภาพ cutscene ในเกมนะครับอันดับ1ของแต่ละ community นะครับรับไปเลย 1,000 ruby ที่2 500 ruby นะฮะตัวนี้ใครสนใจไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะมันเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้กดในเกมนะครับ ต้องไปทำนอกเกมนะทำในเพจอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนั้นนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับโคตรเยอะแล้วก็กิจกรรมฉลองครบรอบ1ปีก็ยังอยู่นะฮะ ก็ฝากบริการเติมเงินด้วยนะฮะทางหน้าแฟนเพจของ kimojung นะครับกดลิงก์ใต้ล่างนะครับก็กองเมย์เข้ามาใหม่ราคา400 บาทนะครับใครสนใจเติมได้นะฮะไม่สะดวกเติมเองหรือว่าไม่มีบัตรเครดิตหรือว่าแอบเมียเติมหรือว่า คุณอยากจะสนับสนุนช่องนะครับให้ผมมีรายได้เล็กน้อยๆก็กดเข้าไปนะฮะกดไลค์ไว้นะครับแล้วก็เข้าไป inbox ไปเลยนะครับก็โอนตามบัญชีที่ให้ไว้นะครับกสิกรนะครับแล้วก็แจ้งมานะฮะแล้วก็เมื่ออ่านก็จะเข้าไปทำการเติมเงินให้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ patch วันนี้นะฮะก็ล่อไปเกือบ20 นาทีนะยังไงขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะฮะนี่ขนาดพูดเร็วแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอัปเดตหน้านะครับแล้วก็ stream ช่วงเย็นนะครับ เจอกันใหม่ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ